ไปสมองตะวันนะพี่น้องเนาะวันนี้ก็มาพบกับช่องสมบูรณ์ Channel นะพี่น้องวันนี้บาวสมบูรณ์ก็มาอยู่ อ่าพระธาตุศรีโคตตะบองพี่น้องเลยอยู่แกงขมวนเนาะพี่น้องเนาะเอ่อมีโอกาส อ่ามาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหาไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเลย นี่ พี่น้อง สบายดีก่อนเฮ้ย สบายดี พี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ พระธาตุ ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเนาะของเมืองอาตะแขกพี่น้อง พี่มากันสองคนพี่น้องเอ้ย ป้างามหลายพี่น้องเอ้ยพี่ บรรยากาศแคมๆเนาะพี่น้องเนาะส่วนทางนั้นก็เป็นทางเอ่อ นครพนมเนาะพี่น้องเนาะแม่น้ำของพี่น้อง นี่บรรยากาศ แคมๆเนาะ อ่าโตถือว่า
จังหวัดนครพนม
งามหลายพี่น้องเอ้ย งามมาเลยเนาะว้าโต ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็ เฮาก็บ่เคยมาจากเถื่อเด้เนาะเอ้ย เบิ่งพระธาตุป๊า
ธาตุสีโคตตะบอง
ดโต งามมาเลยพี่น้อง
เขาบ่ได้ให้ขึ้นไปไหว้ค่ะ
บ่ได้บ่ได้ขึ้นไปเด้ พี่พี่น้อง
อันนี้เป็นเฮือนโบราณเฮือนหาขายรถ
บรรยากาศแคมๆเนาะ ส่วนนี้ก็เป็น พี่
เป็นหาป้า
หาปลาพี่น้อง ป๊าดโต พี่พี่น้องเอ้ย งามมาเลยพี่น้อง บ่าวสมบูรณ์ก็มาเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ มาหลายเทื่ออยู่แต่ก็บ่เคยได้แวะจักเทื่อพี่น้อง อ้าโต พี่ พระธาตุเนาะงามมาดีพี่น้องเอ้ย เป็นพระธาตุ
ขึ้นได้ได้ไหมขึ้นเลยค่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ขึ้นฮอดเลย คนไทยก็ขึ้น
บรรยากาศ เข้มๆพี่น้อง โอ้
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นได้ โอ้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
บ่าวสมบูรณ์ก็บ่เคย อันนั้นมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเข้มๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวสมบูรณ์สิเก็บบรรยากาศนะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อยู่นี่ก็มาไหว้ได้พี่น้อง พระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ อ่า เมืองท่าแขกเนาะพี่น้องเนาะแขวงคำม่วนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวสมบูรณ์มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่นี่มีแต่บ่อปลาพี่น้องเอ้ยพี่ มา ปลา โตปลาหลายเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันนี่เนาะ บรรยากาศตอนนี้บ่าบ่าวสมบูรณ์อยู่ พระธาตุศรีโคตะบองพี่น้องเอ้ย พี่พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของ อ่า เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้ซื้อถูกมาไหว้
เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ได้ซื้อถูกมาไหว้
ตอนนี้บาวสมบูรณ์ก็ได้ไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกไปแต่ วัดพระธาตุศรีโคตะบองเนาะพี่น้องเนาะ
ไปทายลำเฮือนมางานของเรา ไม่ใช่
นี่พี่น้อง เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยจบมา จะไม่ค่อยนะ พี่ ได้นี่ เบิ่งนำกันพี่น้องเลย อ่ะครับ ไปเด้อ สุดท้ายนี้กับบาวสมบูรณ์ก็อยากขอบใจที่ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บาวสมบูรณ์ในคลิปต่อไปเนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
ก็เมืองบ่หัน